HUNTY ZOMBIE ผมไม่เล่นมานานแล้วล่ะ อืม มีอะไรมาใหม่ไหมนะ เฮ้ย เขาเปลี่ยนด้วยแฮะ ร้านค้า อืม ไม่แย่นะผมว่า นี่ คาตานะกับปืน โอ้ เปลี่ยนเลย อ้าว สปรินต์ โอ้โฮ เฮ้ย ข้าม เออ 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 เอาดิ โอ้โฮ อะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงครับ เฮ้ย เกลือจังวะ เฮ้ย ขวาน อึช โอ้ย อื้อ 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 โชคดี โป้ง ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขวานครับ กีตาร์ ไม่อยากได้กีตาร์ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย คืออะไร เฮ้ย สร้างมาเลย นี่ใส่เป็นคาตานะ นี่ อย่างหล่อ อืม โอ้ อืม นี่ผมมีตาลาเล่ ตาลาล่า เฮ้ย ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยวะ ใจร้ายจัด จังหวะนี้ ไหนวะ สลับไง อ๋อ นี่ จังหวะนี้ผมคาตานะครับ กีตาร์ถนัดกว่าไหม นี่ โคตรจะเท่ เฮ้ย กีตาร์เก่งกว่า ชัดๆเลย เฮ้ย กีตาร์นี่แม่งเล่นเล่นดีจริงๆ โอ้ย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  ไหนวะเนี่ย รู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะผมว่า ปั๊บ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  อืม หวานเจี๊ยบ เออเออเออ อืม เฮ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นี่มันเหลือเยอะจังวะ เก็บครับฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ไม่เหลือ สิ้นชีพ เออมาดิ มาดิ โอ้ยชิวไหวชิวไหวชิว ทำไมมีตัวเดียวอ่ะ นี่เหรอโซ่ดาวป๊อปนี่เป็นไง เจอเจอ บอสเนี่ยไม่งหมู เฮ้ยผมคิดเองเลยเนี่ย วิ่งช้าขึ้น นี่ละ นี่ละ รอดไหมวะ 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 โอ้เย่โอ้เย่รอดไหมวะเนี่ย ตายไหม ปั๊บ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 แกไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าพ่อ อืออือโอ้ไปครับไปเลยโอ้โหเยอะจริงๆโอ้โหเยอะเปล่าโอ้เยอะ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 เปิดเลย เปิด skill อ๋ออยู่ตรงนี้นี่หว่าเยอะไปเออเยอะไปไอ้หนุ่มเอ้ยปั๊บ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 ไม่เหลือโอ้ยเอ้ยเฮ้ยมาอ้าวรอดแล้วเนี่ยผมว่าผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม HUNTY ZOMBIE นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอ้ยจะจะไปบอกใครเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ